ป่าจังหวะฮิปฮอปเหมือนกัน
อะไรของมึงอ่ะ
เพลงอะไร
นะโมสามจบฮิปฮอป
เฮ้ยไม่เคยได้ยินไม่เคยอ่ะ
เคยฟังไหม อ่ะไม่เคยฟังไม่เคยดูซะ ฮิปฮอปนะโมสามจบ
อ่า โอ้
เชิญขึ้น
อ้าว
เฮ้ยพ่อกูเต้นได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยแม่
แน่
เฮ้ยนี่กูถามคำเดียวพ่อกูเต้นหรือกายภาพบำบัดวะเนี่ย
โอ้โห เต้น
อ๋อเต้นเหรอเหมือนกายภาพบำบัดเลย
เออ อืม
โอ้
น่
นี่มีแรงเป่าก็บุญแล้วเนี่ย
บีทบ็อกบีทบ็อก
ไอ้จัด
เฮ้ย
พ่ออย่าเป่ามากนะลมออกตูด
ไอ้นี่เนี่ยนะ แกะมาเปียก
มือกูแปรแม่มึงเดือดร้อนเหรอ
เอ้
โอ้โห
เอาดิ
เดี๋ยวหนูดูในหน้าดูมึงอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
น่าดูท่า
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะระหะโต
โอ้โห
ลูกหลานจะไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
โอ้โห โตโน่เข้ามา
โตโน่
สัมมาสัมพุทธัสสะเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อปัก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 ขอเสียงร้อย
โอ้โห
แน่นวัดเลย
เฮ้ย
นี่คอนเสิร์ตก๊อตจักรพันธ์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย